สวัสดีครับ สายต่อไปเลยครับพูดเลยครับ
สวัสดีค่ะ
พูดได้เลยครับ
อาจารย์คะหนูก็เบียดเบียนพ่อแม่มาเยอะค่ะอาจารย์
อย่างไร
ตอนสุดท้ายก็คือ สามีเอาเงินพ่อไปซื้อรถ เสร็จแล้วพ่อก็เลยบอกว่า หนูเนี่ยทำลายเงินพ่อแม่ทีนี้ไอ้มันไม่ลืมค่ะอาจารย์
ครับ
มันไม่ลืมทำให้หนูแน่นที่หน้าอก ร้อนร้อนที่หน้าอกเป็นกรดไหลย้อนยังไม่หายค่ะอาจารย์
เคสหนึ่งบอกว่ามาฟังครั้งแรกนะฮะของอาจารย์ไลฟ์สด ขอสไลด์กรรมในเรื่องการบันดาลโทสะใส่คนที่ไม่รู้ด้วยค่ะฟังแล้วไอตลอดเลยค่ะ นะครับใช่คือคนที่มีกรรมนะครับมันจะมีอาการมากครับขณะฟังนะครับ และเดี๋ยวมันก็สลายหายไปนะครับแล้วเราก็กลับเปลี่ยนแปลงได้ นะครับดีใจไหมไม่รู้ใครแชร์ไปแหละนะครับไปเจอเคสคุณผู้ชมท่านหนึ่งอ่ะเขาบอกฟังครั้งแรกเห็นไหมเขาก็ได้สลายไปด้วย งั้นอนุโมทนากับผู้แชร์นะครับไปสู่ผู้อื่นนะครับเป็นประโยชน์มาก แชร์นะครับผมพูดในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในจิตเชิงลึกได้ ไม่ได้พูดในระดับสมองนะครับมันไกลมากกว่านั้นมาก เพราะถ้าระดับสมองอ่ะพวกเราก็หายไปตั้งนานแล้วเพราะความรู้เหล่านี้มันอยู่ใน Google เยอะมากมาย แต่มันไม่มีครับในภาวะของการเข้าถึงจิตแท้ครับ ในเคสนี้ครับต่อเนื่องอย่างไรครับ
ก็คือพ่อบอกว่าหนูทำลายเงินพ่อแม่ค่ะอาจารย์หนูก็เลยติดตรงนี้ทำให้หนู จุกอกแล้วก็แน่นที่หน้าอกแล้วก็เป็นกรดไหลย้อนค่ะอาจารย์
ดูครับ เคสก่อนนี้ฮะ บันดาลโทสะใส่ผู้ไม่รู้ แต่เคสนี้ครับบันดาลโทสะใส่ผู้รู้ลองดูครับ บันดาลโทสะใส่ผู้รู้คือใครครับ ผู้รู้คือพ่อแม่ที่รู้และเราก็นะฮะบันดาลโทสะใส่นะครับ บันดาลโทสะใส่หลักธรรมของพระศาสนา ต่างๆบันดาลโทสะใส่ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย บันดาลโทสะในปัญญาวิชาการบันดาลโทสะใส่หมอใส่แพทย์ เราป่วยไข้เราไปโรงพยาบาล นะครับเราไม่รู้จริงเราด่าหมอด่าแพทย์ต่อหน้าหมอต่อหน้าแพทย์ในชาติก่อนๆดูสภาวะครับว่าชาติก่อนๆเราแสดงอะไรไว้บ้างครับ บันดาลโทสะใส่ครูบาอาจารย์ บันดาลโทสะใส่ผู้รู้จริง บันดาลโทสะใส่คำสอนพ่อแม่ บันดาลโทสะใส่พระศาสนาทั้งหลายหลักธรรมคำสอนทั้งหลาย ดูครับว่ากรรมตัวนี้ส่งผลให้เราเกิดมา มีความทุกข์อย่างไรบ้างครับ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ครับดูสภาวะตัวเองเลยครับเมื่ออาจารย์ไล่ไปตรงนี้เดี๋ยวสะเทือนหมดแล้วครับ มันสะเทือนหัวสะเทือนตาสะเทือนหัวอกหัวไหล่หัวบ่ามันสะเทือนหมดเลยครับมันเจ็บจี๊ดอยู่ในหัวใจมันอ้วกมันถ่ายมันเรอมั่วหมดเลยครับเดี๋ยวสักครู่ฮะ การแสดงตัวตนว่าเป็นผู้รู้แล้วบันดาลโทสะใส่ผู้รู้จริงเป็นบาปกรรมอย่างใหญ่หลวงครับ ดูครับเธอรู้สึกไงตอนนี้พออาจารย์ไล่ประโยคนี้ครับ
ก็มันตึ๊บมันเต้นที่หัวแล้วก็ที่หัวใจแล้วก็ ที่มึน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 ที่หัวค่ะอาจารย์
เริ่มมึนที่หัวฮะ
มึนหัวแล้วใจเต้นแรงค่ะอาจารย์
ดูครับ จะขยายต่อฮะคุณผู้ชมครับ วิบากกรรมที่เราเคยบันดาลโทสะใส่ผู้รู้ บันดาลโทสะใส่หลักธรรมคำสอนแม้บันดาลโทสะใส่วัฒนธรรมประเพณี บันดาลโทสะใส่กฎหมายทั้งหลาย นะครับ บันดาลโทสะใส่ภูมิปัญญาความรู้ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ บันดาลโทสะเนี่ยฮะใส่ความเชื่อความศรัทธา ของ ผู้ปฏิบัติดีปฏิชอบ บันดาลโทสะใส่พิธีกรรมการนั่งสมาธิการปฏิบัติธรรมการใช้ชีวิตบันดาลโทสะการสร้างเก้าอี้สร้างโต๊ะสร้าง บ้านเรือน ศาสตร์ทั้งหลาย บันดาลโทสะใส่ศาสตร์วิชาการทั้งหลายใส่วิศวกรรมวิศวกรผู้สร้างนั่นสร้างนี่ หรือแม้กระทั่งบันดาลโทสะนะฮะ ใส่ความ ใส่สิ่งต่างๆรอบข้าง การเกิดมารอบนี้ครับ เราจะมีความทุกข์ เรารู้อย่างไรก็จะมีคนบันดาลโทสะใส่เรา และเราก็ไม่สามารถเข้าถึงการรอบรู้ใดๆได้เท่าไหร่นัก มิติการรู้จะรู้ไม่เท่าทันเพื่อน มันจะเกิดภาวะสำลอกความรู้เหล่าสำลักความรู้เหล่านั้นคือไม่เข้าหัว อยู่ๆครับมันดันออกไปดันออกไปดันออกไปทั้งที่ว่ามันเป็นความรู้แท้ มันจะเข้าถึงธรรมแท้ไม่ได้เข้าถึงศาสนาแท้ความเชื่อแท้ความถูกต้องกฎหมายแท้ไม่ได้เข้าถึงปัญญาแท้เข้าถึงคำสอนของพ่อแม่แท้ๆไม่ได้จึงเกิดความผิดเพี้ยน นะครับไปทำอะไรจากการแนะนำจะเป็นการทำที่ไม่สมบูรณ์แบบ จึงเรียนรู้นะครับ กระบวนการปฏิบัติการเรียนรู้วิธีการทำสิ่งของทั้งหลายยาก และเราก็รู้สึกว่ามันยากเหลือเกินที่จะเข้าถึงสิ่งเหล่านั้น ลองดูครับไปดูถูกวิชาตำรา ใดๆตำรายาตำราหมอตำราพิธีกรรมใดๆก็ตามครับเราเป็นผู้ที่เหมือนจะเสือกรู้แต่ไม่รู้ ไปเสือกรู้แต่ไม่รู้ ผลลัพธ์ออกมาคือไม่ได้อะไรแถมยังไม่มีโอกาสใดๆที่จะสามารถนะฮะเจอพ่อแม่เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเราได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เมินครับ เทวดาก็เมินครับ ความสำเร็จก็เมินครับ เราก็รู้สึกยากเหลือเกิน ทำไมคนรอบข้างเหล่านั้นไปแล้วได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้แต่เราไม่ได้ครับ เพราะเราเคยบันดาลโทสะใส่เคยลบหลู่ดูถูกสิ่งที่เขาทำกันมาก่อนมีเหตุมีผลของเขา เราก็คิดว่าเรารู้แล้วเราก็แสดงแบบนั้นนะครับผลลัพธ์ที่ได้มาคือไม่ได้อะไรเลยครับ ดูครับ ก่อนที่จะบันดาลโทสะใส่ผู้ใดในปัญญาความรู้ นะครับ เราต้องพิจารณาตัวเองอย่างมาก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 เลยครับ นะครับ ความเป็นจริงการบันดาลโทสะใส่ความรู้ผู้อื่นนะใส่ตำรับตำราอื่น ไม่ควรมีด้วยซ้ำไป <coughs> อย่าได้มีเลยครับ บันดาลโทสะใส่ผู้รู้คนนั้น ใส่โค้ชคนนี้ ใส่ครูบาอาจารย์ท่านนั้น ใส่หมอคนนี้นะครับ ใส่สำนักนั้น ใส่สำนักนี้ใส่ นะครับ สายนั้นสายนี้ การที่ไปลบหลู่ก็ถือว่าหนักแล้ว นี่มันบันดาลโทสะใส่เลยนะ ตวาดใส่เลยนะ ด่าใส่เลยนะ หมอให้ยาเราโยนยาทิ้งเลยนะ กรรมเราพอไปบันดาลโทสะใส่ผู้ที่ดูแลชีวิต มารอบนี้ครับ เราได้ชีวิตยากนะครับ รักษายาก ไปหาหมอเราก็อารมณ์เสียใส่หมอ ตวาดใส่หมอ หมอจะรู้ได้ไง แพทย์จะรู้ได้ไง บันดาลโทสะใส่ เราจึงขาดโอกาสนะฮะที่จะเข้าถึงคนเหล่านั้นครับ อยู่ๆฮะเราเป็นคนดีมากเลยชาตินี้ครับ ไปหาพระสงฆ์เจ้า พระรูปนั้นดันอาเพศด่าเราอย่างรุนแรงออกจากสำนัก อย่ามาปฏิบัติเลยแบบนี้ ทุกคนงงหมดเลยว่าเฮ้ย ทำไม เจ้าวาดรูปนี้เป็นผู้นำปฏิบัติที่ไม่เคยด่าใครเลย กลับมันด่าเราเสียคนเดียวงั้นนะครับ ออกไปไกลๆเลย นะครับ เพราะอะไรเพราะกรรมมันทำงานโชว์ขึ้นมา จนทำให้รู้สึกว่า ย่ำแย่เหลือเกิน ทำไมเราถูกเจ้าสำนักท่านนั้นด่าออกจากวัด นะครับ เพราะจิตของเราครับผู้บันดาลโทสะใส่สำนักปฏิบัติอื่นๆมารอบนี้เราไปปฏิบัติเราอาจจะเข้าถึงสำนักเหล่านั้นยากกลายมาเป็นเจอผู้ บันดาลโทสะใส่ขับใส่ไล่ส่งออกจากการปฏิบัติ ถูกขับใส่ไล่ส่งออกจากการปฏิบัติ ชีวิตของเรานะครับดูเหมือนจะยุ่งยากเหลือเกิน นะครับก้าวหาสิ่งที่ควรจะได้รับกลับไม่ได้รับแต่คนอื่นได้รับ เราโอกาสเราเนี่ยไม่ค่อยมีเลย นี่คือชีวิตนะฮะของบุคคลผู้บันดาลโทสะใส่ปัญญาความรู้ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระศาสดาทั้งหลายของผู้รู้ตำราของตำรับตำราทั้งหลาย จะบันดาลโทสะหรือไม่ ถามว่าเกิดประโยชน์อะไรกับเรา นะครับไปลบหลู่ดูถูกด้วยบันดาลโทสะใส่ด้วยไปด่าไปว่าโยนตำราทิ้งด้วย นะครับไปว่าคนเหล่านั้นปฏิบัติอย่างนั้นได้ยังไงเป็นอย่างนี้ได้ไงสำนักนั้นเป็นอย่างนี้ยังไง เราไม่รู้แก่นแท้มองแค่ผิวเผินไปสรุปเขาอย่างนั้นไม่ได้ครับ วันนี้ทำความเข้าใจว่าฉากหนึ่งฉากใดบาปกรรมหนึ่งบาปกรรมใดชาติหนึ่งชาติไหน พวกเราทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายเคยบันดาลโทสะใส่ศาสตร์ตำราพ่อแม่ครูบาอาจารย์คำสอนใดๆก็ตามสารใดๆวันนี้สำนึกรู้สึก คุณค่าเหล่านั้นแล้ว ขอน้อมจิตน้อมใจเข้าหาสิ่งที่พลาดท่าเหล่านั้นที่เกิดจาก การบกพร่องหรือนิสัยชั่วร้ายที่เราเคยทำไว้ขอน้อมจิตน้อมใจเข้าหา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตำรับตำราทั้งหลายศาสนาทั้งหลายด้วยจิตอ่อนน้อมอ่อนโยนจะไม่สรุปเพื่อบันดาลโทสะใส่สิ่งใดๆอีกแล้ว ดูครับ เมื่อจิตได้ฟังครับมันไอมันอ้วกมันเรอจนหมดครับเดี๋ยวจะละเอียดอ่อนซึ่งขึ้นมาจนเกิดความนุ่มนวลอยู่ภายในเหมือนเข้าสมาธิ จิตปีติเบิกบานและมีความสุขฉันจบสิ้นฉากนี้สักทีได้ปลดล็อกพร้อมกับเคสโดยอัตโนมัติแม้ไม่ได้โทรเข้ามา รอคอยว่าเมื่อไรฉันจะปลดล็อกจากนี้สักทีทำไมฉันจึงถูกปิดกั้นถูกปิดบังถูกบันดาลโทสะใส่ จากคนรอบข้างผู้รู้ทั้งหลาย เพราะฉันเคยบันดาลโทสะใส่ฉันเข้าอกเข้าใจแล้วจะไม่บันดาลโทสะใส่วิชาการตำราใดๆนะหมอแพทยศาสตร์ใดๆที่เขาเป็นผู้รู้ช่วยเหลือเรา เราจะไม่บันดาลโทสะใส่ดิ่งใดอีกแล้ว เห็นไหมครับ ดูครับจิตมันยิ้มมันอิ่มตามมาจิตเบาจิตสบายตามมาคลายหายหนักอกหนักใจเกิดคุณค่าในชีวิตขึ้นมา เกิดคุณค่าในชีวิตขึ้นมาเกิดความสบายอกสบายใจขึ้นมาเกิดความสุขความ โปร่งโล่ง อยู่ภายในขึ้นมา เคสรู้สึกไงครับตอนนี้
ครับเบาสบายเลยค่ะอาจารย์ยิ้มแล้วก็ปิติใจค่ะอาจารย์คะ
ยินดีกับเธอด้วยนะเข้าใจแล้วนะที่มาที่ไปนะ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีความสุขนะคะอาจารย์
ครับ การที่มาทำแท้ๆเข้าในจิตครับผลลัพธ์ไม่ได้ครับเกิดความรู้ขึ้นมาครับแต่ผลลัพธ์มันมากกว่าความรู้ครับมันเกิดการปิติ ปัสสัทธิสุขสงบปราโมทย์อยู่ภายใน นิ่งอิ่มสบายครับนี่คือรางวัลของจิตสะอาดครับ ไม่ใช่อ๋อรู้แล้วอ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อรู้แล้วอ๋อเข้าใจแล้วมันเป็นแค่ปัญญาสมองครับใครๆก็เรียนได้ครับ นะฮะ แต่ถ้ามันลึกซึ้งเข้าไปจนจิตสะอาดจิตสบายนี่ เรียนยากครับ วันนี้ธรรมชาติของจิตถูกส่งไปให้คุณผู้ชมทั้งหลายได้เกิดเบาสบายอยู่ภายในอย่างมีความสุขนะครับ